Karunak Baisa ho villa Karunak Baisa ho villa te le O rangyang ya he Audi machode macho de katanga Karunak Baisa ho จิงมาเจอผู้หญิงที่เด็ดดูสัสนกลละเม็ดเสียงเธอเด็ดดีเหมือนกันทั้งการรำการร้องรู้สึก,กว่าคล่องว่องไวช่งทันอกทันใจอะไรอะไรเธอก็สำคัญรู้สึก,กว่าดีกันหมดทั้งตัวไม่มีชั่วที่ตรงไหนามาพากแม่ประยูนก็กว้างทางก็ใหญ่ผมนึกยังไงก็อย่างนั้นเหมือนฝันเชียวเหรอ <laughs> โงเ่เฮงจะดีดีมากทั้งการรำการร้องรู้สึก,กว่าคล่องว่องไวช่งทันอกทันใจอะไรอะไร รู้สึกว่าดีหมดทั้งตัวไม่มีชั่วตรงไหนหน้าผากก็กว้างคามก็ใหญ่ผมนึกยังไงก็ยังงั้นคิ้วเธอโก่งเป็นวงศอนแขนเธออ่อนเป็นไม้ดัดสมกับเธอเป็นลำตัดนี่คงจะหัดมาหลายวันดูเอวอ้อยของเธอก็อ่อนเหมือนกินนอนเรียบธรรมเข้าใจรอ้องเข้าใจรําแบบระบังจ็ดชั้ารํารรายรสายเอวแม่ทําได้เร็วเป็นระวิงทำใท้ทีเป็นสปริงเอวผู้หญิงนี่ก็สําคัญนี่น้องไปหัดกันมาจากไหน บอกพี่ให้รู้บ้างเอวก็ควงเป็นลูกคางดูท่าทางขบคันพวกฉันนาเป็นผู้ชายดูร่างกายไม่เขา้าทามันแข็งแกรง่งทั้งแข้งขามันเฉื่อยช้ากว่ากันถ้าจะเร่งให้มันเร็วหรือบันเอวฉันก็ไม่ดีเล่นแบ,บกวัวตูซีดูอีกทีไม่เข้าคันมันแข็งถือไม่เป็นผาตายาเป็นไม้ท่อนเอวอ้อยเนาะก,ก็ไม่อ่อนผมดีแต่กินกับนอนเท่านั้นพี่สู้น้องไปไม่ได้เอวจะไวดีแท้ไอพวกพี่ ก็ดีแต่ยืนยักแย่ย,ยักยันเพราะว่าบันเอวของฉันไม่ไหวฉันทำไม่ได้เหมือนอย่างก,กับน้องผมมีท่าเดียวที่ทำคล่องคือท่ายอมยองแล้วขุดมันลลลลัััดดไไไาไาไาไรารรย่ซ้้ เยฉียดชนแสนเกลียดเหลือประมาณชมเอวชมไหลมันเรื่องอะไรทองตัวเลวมากไอปากชั่วนะเอวของตัวเมื่อไรกันเรามาก็ดีอยู่ท่าเดียวเท่านั้นแหละคห็หอท่าไหนฮะก็ดีแต่ไอท่านั่งยองๆขุดมันเท่านั้นแหละโอ้ผมมีหลายท่าผมจะสาธิตให้ฟังไหมฮะมีท่าอะไรบ้างผมจะสาธิตเป็นเพลงชอยให้ฟังหน่อยๆนะฮองออ ท่าตะเคยกดด่านหักมานห่มต่อท่าเขียดลอยบ่อไอ้หนอกก็เล่นได้เป็นไงเจ้าวะเราสนใจอยู่ท่าเดียวละคุณหนอกท่าไหนาครับท่า,ขทาขเขียดลอยบ่อโอ้โหท่านี้มันเล่นยากหน่อยถ้าท่านสนใจคอยฟังสำเนียงก็ได้นะสำเนียงแล้วก็วาดียดเราเองว่าจะไปขนาดไหน,นคอยฟังให้ดีนะแอแอะอีะอ้เขียดถูกเกี่ยวเบ็ดเลย่ ชมไล่มันเรื่องอะไรของตัวเลวมากไ้ปากชั่วนะ่ะเอวของตัวมาไรกันจะแข็งเอวจะอ่อนไม่น่ามาค้อนกันเลยต้องตรงข้อคุณเอ๋ยไม่น่าเลยเพราจอมขวัญถ้ามีกำเนิดเกิดมาก็โสภาสราไหวพูดมากปากสว่างชอบถากถางชาวบ้านกรูปร่างก็เป็นผู้ชายแต่ปากเธอคลายผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิง่งเอาเรื่องผู้หญิงมาวิจาร เสนอแกปากหมาแล้วพอดีสีเอาสุภาพลอยปากสุนัขเพราะปากระยาวเพราะชอบพูดมากปากหมาคอนว่าเขาเป็นเตอร์แกเป็นชายแท้แน่แล้วหรือหรือเป็นแต่ชื่อเท่านั้นว่าฉันเอือมรานขอว่านิดหน่อยได้ยินบ่อยๆน้ำค่อยของท่านเธอชอบตํนหนิแกชอบใส่สตรีคนนั้นคนนี้แกว่าไม่ดีเสียทล ดัดผมเธ er, อก็ว่าไม่สมไม่สวยหรือใช่เอาไว้ผม ก็ไปบอกเมียแกด้วยก็แล้วกันวิธีจะเล่นละมานานาทีท่าต้องโอ้อวดต่างก็ไว้ลายลวดเอามาประกุระคันเมตตาด้วยช่วยประคองถ้าเบื่อฉันร้องไม่เคยเพราะท่านอย่าพึงยิ้มยาะหรือค้อนเคาะเยอะยันะเดี๋ยวจะตำเนติดีฉันว่ายังไม่ทันสมัยมันไม่ละบูลละไมมันข้าวใหม่ปลามันจะตีหน้าทาขยับก็ไม่จะชัดกระเชงถึงข้าวดีทีเร่งก็กลัวจะบบนไปไม่พันในท้ายคำ,ำว่าก็ก จะชาหิรุดยาวยังไม่เคยมีหวานเอาไม่ยังแม่สาวคมสั่จะมองดูแม่สาวก็แพรวราวมาทุกที่มองตรงนี้ตรงนี้นะมันก็ดีไปซะทั้งนั้นเมื่อยังเป็นสาวก็เต่งตังไอเนือนังแล้วก็พึงไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปดึงละอกก็ตึงต่งตันอะไรเลยคะร้องมาลอง แค่ไมิช้าเลยเด็กล่ะแค่ไม่ได้อิจฉาเธอทำไมล่ะทุกวันนี้เราแก่แล้วมันโมโหอ่ะทำไมล่ะมันยกไม่อยู่ยกหล่นยกหล่นน้วลงคานอ๋อยกไม่อยู่หรือแบบไปยุนเจ้าเอาอย่างนี้สิครับผมจะแนะนําให้ทำไรเจ้าเราใช้ตะขอเกี่ยวหมูเกี่ยวไว้เลยดีไหมเออเอาไว้เกี่ยวเมียเธอเกี่ยวเมีย่าเมียเรื่อยนะเมื่อยังเป็นสาวก็เต่งปลั่งไอ้เนื้อนังหรือก็พึงไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปดึงนะอกก็ตึงเต่งตันวันนี้จังสังขารฉันยิ่งลานมันก็ยิ่งแย่ ไอคนสาวกับคนแก่น่ะมันแล้วแต่จะแปรพันเนะเจ้านี่มันสาวกําลังเร็วน่ะไปทั้งเอวทั้งไหลก็จะต้องนึกในใจยังไงยังไงมันก็ยังงั้นแต่ว่าเก่ายังชั้นนี้นะดูให้ดีกระธนามันไม่ใช่เก่ากะลามันเก่าที่สุดมันยังมีโมเธออยากแซวฉันนะทำไมฮะถ้าแซวขึ้นมาเดี๋ยวจะโดนติ่ไปสะดุนซะด้วยนะเราโดานแซวไหมเว้นโดนแซวแซวทุกวนะัน ถึงว่าเราเก่าไปสักหน่อยแต่รสอร่อยมันยังมีทาหักพ่นดีมาถึงทีสําคัญมาถึงพวกเข้าชนไม่อับจนสักคราวทั้งลูกไม้ก็ยังจักยาวรเธอนี่ยังเด็กรุ่นใหม่ดวงดาวเอ้ยเธอยังไม่รู้ฤทธิ์วิธีเล่นทุกชนิดฉันนักเคยฟิตเคยมันเราสิเล่นมาชํนนานาญรู้จักหวานรู้จัก,จกเผ็ดถ้าโดนแม่ปล่อยทีเด็ดจะน้ําลายจะเล็ดไปตามกันท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ฟังมันยากพ่เขาฟังคนแก่กับคนสาวเรื่องราวมันผิดกัน แม้ฟังแม่สาวสาวเขาร้องทำนี่ทำนองไม่ก็จะมีพอขึ้นได้ก็ไวจีไม่ก็จะมีเชิงชั้นว่าเอยขึ้นได้ก็ไม่รอช้าไม่มีท่าไม่มีทาง้างเจ้าแกน่นก็โดดผึงพังมันยังกระชางตกมันแม้หนูชะลอกระดวงดาวก็เร่งเร้าทำนอง างคนต่างคลองนะ่ะฟังเขาร้องก,กันไม่อันส่วนดิฉันนั้นเล่านะ่ะชักจะเก่าไปสักหน่อยเนื้อที่ร้องทานองก,ก็กท่านฟังอร่อยมันก็ยังงั้นจะฟังทำนิทํานองนี่ฉันยังร้องได้สมบูรณ์ก็ว่าเขาเหนียวของแม่ประยูนถึงยังไม่มูนมันก็ยังมันมนะคาาาไ อ๋อฉันไม่ชอบทำตัวอย่างอ้างอิงไปทุกสิ่งเรื่องคนแก่เราก็ไม่ยอมแพ้ถือว่าคนแก่นี่ไม่ต้องคาดนคน อาปูนเรือดไม่เลยอหรือว่ามีแล้วครับตายเหมือนเด่ะโอ้เด็กคนยังไม่ตายครับผมก็ไม่อยอมถือว่าคนแก่ในม่ยสำคัญคนแก่กับคนสาวจะเทียบกันเข้าก็หมดค่าอย่าคุยไปเลยดีกว่าไอเรื่องวิชาเชิงชั้นเอาวิชามาบังร่างให้ท่านผู้ฟังเขาเล็งเห็นว่าเรื่องนี้ไม่จําเป็นคนเขาเห็นเลยกันทั้งนั้นแม่ผมก็สวยเขาไม่ต้องช่วยหยีบยก ไม่ต้องดึงมันก็ไม่ตกี่ไม่ต้องยกมันก็ยังอันส่วนเธอเล่าเข้าชรากายาไม่สันทัดถึงเธอจะอวดแต่ก็ไม่น่าอัดเล่นลำตัดมันก็ยังนั้นมองดูสวยมาแต่ไกลหัวเข้าไกลขยะขยแยงทาปากเส้นแดงแถมพอกแต่งอีกสามชั้นโอ้โหแม่ไปยุนพอกแต่งสามชั้นสี่ชั้นมันเสียวเวลาโดยชัยเหตุแล้วจะให้ทำไงาทางคดีเอาอย่างนี้สิครับโบกปูนไว้เลยดีไหมฮะเอาไว้โบกเมียแกเธอเมียแกมันหน้าดำ <laughs> อบตาก็ทาไว้ดำทาไว้ทำไมก็ไม่รู้นนั่ไปจ้างนักเวยเขาช็อกสักทีก็ไม่ต้องเสียงเงินถ <ทา S 2> ้นาเป็นเดือนสิ่ะอย่างนี้ จะเปรียบเป็นรถก็รถเก่าทั้งเครื่องเคราไม่ทันสมัยคัตตีก็งอล้อก็สายจะขับไปไหนหรือก็ลำคาจะเปียบเป็นควายต้องขายเนื้อถ้าหากเป็นเรือหรือก็รั่วถึงเธอจะเปียบเป็นงัวแมนก็อยู่เลยก็แค่งัวบามั่นทํางานไม่ไหวตายงัวบามั่นนี่เขาไม่ต้องเอาไว้ทํางานนะจ๊ะเธอทำไมฮะไอนี่มันงัวพันปากช่องเขาเรียกว่างัวนมเขาสําหรับไปเลี้ยงรีดนมจ้ะวันนี้ดีฮะโชคดีเจอแม่งัวพันนมก็แล้วรีดนมสัก แก้วได้เลยบ้ับี่ยังไม่อดอีกเหรอยังหิวอ่ะเพียค่ะพูดมากปากกล้าหนว่าจาไม่ได้ฟังเมื่อกี้ท้าพูดมาอีกอย่างฉันฟังฟังแล้วก็ให้ขันเขาบอกเขาแก่ก็แต่กายอะไรอะไรเขาก็ต้องบู์เขาบอกเขาเหนียงเมื่ประยูนถึงมันไม่มูนมันก็ยังมันมันจะมันไปไม่ได้เพราะคนทั้งหลายเขาก็รู้เจ้าของเก่าเขายังไม่อยู่คนเขารู้ด้วยกันเท่านั้นเพราะน้ำกะทิของเธอมันน้อยรสอร่อยก็คงจะหมด ถึงจะยอดผงชูรสมันก็ยังหมดความหวานจะนั่งคันจะนอนคันมันคงไม่มันเมืมดังกะเกา่าจะเปรียบเทียบกันเขา้ายังแพ้กับดวงดาวแมหนูคนนั้นอย่าคุยด,ดีกว่าพี่สาวเจ้าของเกา่ายังทิ้งไปเพราะความมันของเธอมันหายจึงนอนเป็นไม่ไมาอยู่ทุกวันแม่พอ่อสาานตาบรว เธอเรียปากมากก็ว่าเด็กสิฮะตาเสียนะ้าผู้ใหญ่มันไม่สอนให้ว่าแล้วเด็กมันจะร้องไปได้ยังไงผมยังไม่ทันได้สอนเสือกว่าเองแบบนี้ไม่ให้เข้าวงนะตั้งแต่นี้ต่อไปห้ามมาร้องเด็ดขาดทำไมเอ้ยจะไม่ลุกขึ้นห้ามจะเกิดความเสียหายาจะมาห้ามอะไรเด็กมันว่าไปแล้วอะก็ว่าไปแล้วก็น เตือนะฮะจะดังพนคู่คำนี้ได้ไหมทำไมฮะคนที่ว่าแบบเนี้ยฉันไล่ออกจากคณะไปหลายคนแล้วนะทำไมฮะมันไส้เป็นไงไล่ออกเลยฮะเราควรจะห้ามเพราะเราเป็นผู้ใหญ่ครับสองวันก็จะได้คำนั้นแล้วใช่แล้วเอ้คนละเรื่องจะไม่ลุกขึ้นห้ามจะเกิดความเสียหายเราก็เป็นผู้ใหญ่ต้องห้ามไว้ดูสักงานแม้ต่างคนต่างแข็งเดี๋ยวเกิดทิมแทงกันกลางวง ผมก็ไม่ไหวจะลากโครงไปถึงโรงถึงสาลเงื้องอาราคาแพงทิ่มแทงไี่อย่างดีเขาจะได้รู้กันทวนทีว่าเข้าแค่นี้แค่นั้นไอ้ยักษ์ท่าวประเดี๋ยวไอ้ผมนี่เสียวสยงแล้วีผักมือแพงจะเกิดแทงเข้าไปบ้านแหมเขาผู้ใหญ่แล้วไม่เล่นถึงก็แทงกันหรอกะไแน่ไปล้ไปตกเด็กตกอะไรงี้โมโหหน้ามืด,ดยงพังมือพังไม้เคาะ้ายเข้ามาต่อถ้าแทงผิดแม่ประยูนก็ละกอจะผ่ามาล่อ กรานี่มันไม่พกอาวุธติดตัวผมก็ไม่กลัวเกิดความนีม่พบอาวุธกันมาง้ำง้ำผมกลัวจะเกิดความอุกฉะกันแต่พระกุลรองทชาเถอะ กลัวจะเกิดความอุกชะกันมันอยู่ที่บาดแผลครับผ่ามรองนี่ตอนนี้แผลเยอะเนี่ยกลัวจะเกิดความอุกชะกันเ <c oughs> มื่อผมไปถึงโรงถึงศาลจะต้องให้การท่วนทีถ้าชูศักดิ์แทงลึกไปแค่นี้ <c oughs> ผมบอกว่าเข้าไปแค่นั้นแผลมันจะมากเกินไปแล้วไม่ได้คำนั้นแหละเออลำคาญโว้ยน้องยาแม่เจอนังบ้ากไก่บ่อ คิดไม่รู้อะไรลำฐานเนี่ยบ้าทุกคนอ่ะคิดขึ้นมาหน้าหัวรอดนั่งบ้าไงบ่อนี้เจอกันแมประยูนก็คุยหมออวดโตจริงน้องสาวไอชูศักน้องเราก็อวดยาอวดยานมีคนละเม็ดสองเม็ดมาคุยกันเอ็ดเทตโรแมประยูนมีเม็ดเดียวไม่ค่อยจะโผล่ก็คุยโมกันก็เหมือนกันว้าอย่าร้องแบบนี้ที่น่าเกลียดนะไม่ได้ แฟนเรียกร้องไงก็ต้องว่าลําตัดต้องว่ากันนะดึกแล้วนะแหมไม่รู้ดึกรัวรันเป้ดตอนหัวค่ำล่ะแล้วก็บอกว่าดึกยังเม็ดกลมกลมตึงตึงอย่างของแม่อึงฉันก็มีที่เกียรติจะคุยอวดดีเนาะก็มีเหมือนกันร้องกันมาเกือจะตายไม่เห็นมึงใกลเลยหน้ามนฝ่ายผู้ชายก็ที่โนนผู้หญิงก็ที่นันผู้หญิงได้รอยขวานจามผู้ชายได้ดามขวานไว้ถ้าดามก็ตัว มัตนตกหายเราจะเอาอะไรมาเล่นกันแม้แมบดวงดาวก็มีเม็ดแมชลอก็มีเม็ดแมปยูนก็มีเม็ดพละอก็มีเม็ดชูตาก็มีเม็ดว่างๆผมจะตอนไปในล้าวเป็ดใท้เม็ดต่อเม็ดไปคุยกันไม่ได้อว่าฟังในหนอกปากหมามาพูดบ้บ่บๆตอนนี้ผู้หญิงชอบผมแล้ว บ้ากับนางบอนี่เจอกันเขาบอกแม่ประยูนก็คุยโมโอ้อวดโตจริงน้องสาวเจ้าชูศักดิ์เด็กเจ้าก็อวดยาวอวดยานว่ามีกันคนเราเม็ดสองเม็ดมาคุยกันเอ็ดเทตโลหาว่าแม่ประยูนน่ะมีเม็ดเดียวเมื่อจะ,ะโผลกโโก่ก็คุยโมโกันเขาเหมือนกันเม็ดนี้นะเจ้าหนูพ่อนะเอยแกไม่รู้ด้ือเจ้าทิศพวกแม่สตรีย่อมมีติดเป็นเม็ดชนิดทำพันสําหรับเม็ดเม็ดนี้นะมันเม็ดดีซื้อเหลือหลายว่าคุณสนอจะเกิดถ้าเป็นกายกับเม็ดในทางนั้นหัวบนแกโดนขาแสกหน้าแกโดน เม็ดร้องแหว่เสียงเอ็ดกับพระไอ้เม็ดลูกจันเบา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 เบรกไปมั่งสิตอยเบรกไม่อยู่นวตึงแม่เสียหายหลายแสนว่าเราแบบนี้ไม่เสียน่ะว่าหัวบนโดนขาตรงแสกหน่าโดนเม็ดร่องแหวเสียงเอ็ดกับพระไอ้เม็ดลูกจันเม็ดที่แหลมแหลมอยู่นิดเขาเรียกว่ากลิตเทวดาเมื่อเธอจะคลอดลอดออกมาอย่าขูดหน่าเสยเป็นมันเรา นะกันไม่ได้เล่นอาวุธใดสถานว่ากันไปว่ากันมาแล้วคนหาไม่มีเเปลี่ยนใหม่ใช้วิธีเล่นอย่างนี้สี่หานานแม่ประยูนเชื่อพี่มาเล่นอย่างนี้ดีกว่าออกไปกลางสนามหญ้าไปแก้ผ้าเหี่ยวพนันยุดนะให้เล่นด้วยแล้วแม่เล่นหนักไปแล้วพนันกันคะนี่เรารับรองว่าู้หญิงแฟรเราแน่นี่ขอโทษเล่นยากค่ะ ไม่ยากหรอกเปลี่ยนเป็นเป่ากบเป่ากลับแล้วไม่ดีไม่ดีเปลี่ยนเป็นพนันอย่างอื่นดีกว่าน่าเอาอย่างนี้ละเราได้่าแล้วเรียนี้ไปอยู่แถวน้องดอกมินบุรีเลยใช่เลยไปหน่อยอยู่แปดนิ้วแปดนิ้วแปดนิ้วนะฮะทำมาประยูนเชื่อพี่มาเล่นอย่างนี้ดีกว่าออกไปกลางสนามหญ้าไปแก้ผ้าเหี่ยวพนันเราไปด้วยกันไปแข่งขันพนันเดี่ยวเอากรรมการไปเที่ยวไปนัดเหี่ยวพนันเอาเจ้าหน้าที่ที่ฟังอยู่ทั้งบ้านให้เป็นกรรมการคุมบอลให้เอาคงม ไปปักไว้ก่อนไปปักไว้ตอนละอันปักกันไม่ต้องห้ามว่าจะเยี่ยวดําหรือเยี่ยวดงขอให้เยี่ยวไปตรงๆก็ไปในธงสองอันเยี่ยวพน,นันละอีหนูฉันกะว่าสู้เธอได้แน่พ่อแม่ไปยูนเยี่ยวดังแสแะกะอ้วแพ้ฉันตั้งวันตาเกล้าเกล้าเกลียดแบบนี้ดูถูกเลยนึกว่ากําลังอัดเราจะไม่ดีเหรอไไม่ฮะยูนไม่มีทางสู้คนนี้ลองดูว่าแน่ใจก็โดดเข้ามา แต่ว่าขออย่างเดียวนะอย่าใส่ขว,ขวดกันกันฉันไปไม่ไหวแม้ฟังในหนอกนี่คุยโม้อวดโตเกินตนเห็นว่าพวกเรานี่จะเบาไว้พ้นสนลุกขึ้นตะโกนเอ็ดลันเอากันละวันนี้มันจะเยี่ยวให้ชี้ถึงดาดฟ้า เทปพังหมดนะจะปล่อยถึงหน้าท่าจะดูน้ำหน้าในเนาะมันพอนอกเอ้ยถ้าไปปล่อยรถพักรถภูนายก็คงสู้ฉันไม่ได้พอนาะน่ะเป็นผู้ชายดีว่าจะเยี่ยวไกลกว่าฉันอย่าหวังชนะกะเชียวนั่าเป็ผู้หญิงนี่เขาจะเยี่ยวไม่พ้นสนเธอจะต้องแพ้ฉันอีกขุนอีตอนทําฝนรถลานโดนฉันปล่อยก็สี่สิบสี่ยังเปียกที่ทํากระด้งฉันนั่งปล่อยอยู่กรงกรงยังเปียกวงเท่าเท่าจานพอนาะน่ะเป็นผู้ชายจะดีได้แค่เยี่ยวโด่ง หปเปียกที่ถ้าถ้ากระดุงเองก็ต้องยืนวงกันนานๆโอ้โหนี่แม่ปยุนจทมาจะมายุให้ผมไปยืนรอยหนมจีนอยู่เหรอ <c oughs> แพ้ย่างงี้ก็แพ้ผู้หญิงก็ตายเลย <c oughs> มันก็ดีไปคนละอย่างนะ <c oughs> ใช่ <c oughs> าการทำผนจริงๆจะเป็นแต่ผู้หญิงเสียมอายไ,ไอเรื่องผมเป็นผู้ชายก็ทำได้เหมือนกันจะให้ตกข้างบนไร้ประชาชนในลูกคือถ้าผมลงทุนเปียกมือเดี๋ยวคนก็ฮือกลับบ้านชายเราซิ่งหายกว่าไม่ต้องไปนั่งสิบห้าสิบีคนตะคุกถือเอามือบี้เดี๋ยวออกรูนี้ ประเดี๋ยวจะบนหัวผลผู้ชายนิ่มัดมันใหญ่เหลือทนตกทั้งข้างล่างขงาง้างบนยิ่งกว่าฝนเมื่อสอง่อสองกา์ท้อสามการขอมาทางไหนแน่